หลังจากที่ทางเชลซีได้นักเตะหมายเลข 10 คนใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงเมื่อวานนี้ นั่นก็คือโคล พาลเมอร์ เดอะแบกของทีม ซึ่งก็ไม่เป็นที่น่าแปลกใจเท่าไหร่ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา ถึงแม้จะมีฟอร์มตกลงไปบ้าง แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของนักเตะระดับท็อป ซึ่งยังมีเรื่องราวที่น่ารักของโคล พาลเมอร์กับตำนานเบอร์ 10 เมื่อ 10 ปีที่แล้วอย่างเอเดน อาซา สมัยที่โคล พาลเมอร์ยังเล่นอยู่กับชุดเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2015 ตัวเขาเคยส่งข้อความไปหาเอเดน อาซาว่า คุณคือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก ซึ่งผ่านมา 10 ปี เขาได้สานต่อตำนานเบอร์ 10 ของเชลซีเป็นที่เรียบร้อย จากการที่เชลซีได้นักเตะใส่เบอร์ 10 คนใหม่ วันนี้ทางช่องฟุตบอลเหนือชั้นเลยจะพาเพื่อนๆไปย้อนชม เรื่องราวเบอร์ 10 ของเชลซีนับตั้งแต่ปี 2010 ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ครับ ต้องย้อนไปในช่วงปี 2010 ช่วงเวลาที่เจ้าของเบอร์ 10 คนเก่าอย่างโจโค หนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่อยู่กับสิงห์บลูมานานเกือบ 7 ปี ต้องอำลาสโมสร หลังจากที่ไม่มีการต่อสัญญาระหว่างตัวนักเตะและเชลซี จึงทำให้โจโคตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับลิเวอร์พูลหลังหมดสัญญา ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่เชลซีได้ตัดสินใจคว้าเบอร์ 10 คนใหม่มาจากลิเวอร์พูลเช่นกัน พวกเขาตัดสินใจคว้าตัวยอสซี่ เบนายูน ปีกขวาอิสราเอลวัย 30 ปีมาร่วมทีมด้วยสัญญา 3 ปี ค่าตัวเพียง 7 ล้านยูโร และใช่ครับ เขาคือเบอร์ 10 คนใหม่ของเชลซี แน่นอนว่าในเรื่องของฝีเท้าเบนายูนไม่ได้มีข้อกังขาด้วยประสบการณ์ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปถึง 129 นัด ซึ่งถึงแม้ช่วงหลังๆจะตกเป็นตัวสำรองในยุคของราฟาเอล เบเนเตสก็ตาม แฟนบอลเชลซีจึงตั้งความคาดหวังว่าในช่วงที่ถือว่ายังอยู่ในวัยพีคของเบนายูน เจ้าตัวจะเป็นตัวปั้นเกมและคีย์แมนของเชลซีในยุคอันเชลอตติได้ แต่กลับกลายเป็นว่าทุกอย่างเริ่มที่จะดูไม่สวยตั้งแต่เริ่มต้นสำหรับเบนายูนหลังจากย้ายมาได้เพียงไม่กี่เดือน เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายอย่างรุนแรงทำให้ต้องพักถึง 6 เดือน ซึ่งสำหรับนักเตะใหม่แล้วการที่ย้ายมาได้ไม่นานและบาดเจ็บตั้งแต่ต้น ก็เหมือนการพลาดช่วงเวลาที่ทีมกำลังตามหา 11 ตัวจริงกันอยู่ ซึ่งเพียงแค่ปีเดียวยอสซี่ เบนายูนไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเชลซี และเสียเบอร์ 10 ให้กับดาวรุ่งฟอร์มแรง ที่ย้ายมาจากบาเลนเซียอย่างควนมาต้าด้วยค่าตัว 26 ล้านยูโร ซึ่งถึงแม้ว่าช่วงเวลาของมาต้ากับเชลซีนั้นจะไม่ได้ยาวนาน แต่สิ่งที่ยืนยันได้แน่นอนคือเขาจะเป็นหนึ่งในเบอร์ 10 ที่แฟนเชลซีเทใจให้ไม่น้อย การันตีจาก 2 ฤดูกาลแรกมาต้าคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรได้ถึง 2 ปี แถมยังเป็นส่วนสำคัญในเกมรุก พาเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรกของสโมสร ในค่ำคืนปาฏิหาริย์ณเมืองมิวนิกด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมที่มีส่วนร่วมกับประตูมากถึง 32 ประตูกับ 50 แอสซิสต์เพียงแค่ 2 ฤดูกาลแรก แต่ฝันร้ายของมาต้าเริ่มขึ้นเมื่อเข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 กับการกลับมาของโชเซ่ มูรินโญ่ในการคุมทีมรอบที่ 2 มาต้าถูกมองจาก The Special One ว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีม ซึ่งครึ่งฤดูกาลแรกมาต้าทำได้เพียง 2 แอสซิสต์ในลีกเท่านั้น จนสุดท้ายมาต้าตัดสินใจแยกทางกับเชลซีในตลาดหน้าหนาวปี 2014 และตกลงย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งหลังจากฤดูกาลที่มาต้าอำลาเชลซีเบอร์ 10 ไม่ได้ตกไปอยู่กับนักเตะที่เพิ่งย้ายทีมเข้ามาใหม่ แต่กลับกลายเป็นดาวรุ่งที่กำลังมาแรง ซึ่งย้ายมาเชลซีได้ 2 ฤดูกาลแล้วอย่างเอเดนอาซาซึ่งเจ้าตัวสวมเสื้อเบอร์ 17 ให้กับเชลซีอยู่ก่อนหน้านั้นโดยพัฒนาการที่กำลังเข้าสู่กราฟขาขึ้นเชลซีตัดสินใจมอบเบอร์ 10 ให้กับเจ้าตัวในทันที และเรื่องราวส่วนที่เหลือของเขาคือตำนาน อย่างที่เราทราบกันดีโดยไม่ต้องสาธยายให้มากมาย แฟนๆเชลซียกย่องให้เขาเป็นหนึ่งในตำนานสโมสร โดยผลงานที่เหนือเสียยิ่งกว่าคำว่ายอดเยี่ยม อาซาเหลือเชื่อ มหัศจรรย์ และในช่วงเวลาหนึ่ง เขาเป็นรองแค่เมสซี่กับโรนัลโดจริงๆตลอด 7 ปีกับสโมสร อาซาแสดงให้เห็นและจารึกไว้ในใจของแฟนเชลซีว่าเขานี่แหละคือเบอร์ 10 ที่ดีที่สุดตลอดกาลของสโมสรเชลซี มาที่คนต่อมาอย่างรวดเร็วและในครั้งนี้เบอร์ 10 ก็ยังตกไปอยู่กับนักเตะที่อยู่เชลซีแต่สวมเสื้อเบอร์อื่นมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วอย่างวิลเลียน ซึ่งถึงแม้เขาจะไม่ได้โด่งดังในฐานะนักเตะเบอร์ 10 เพราะเขาใส่เสื้อเบอร์ 22 มาก่อน แต่ตลอดระยะเวลาที่วิลเลียนอยู่กับเชลซีเขาคือนักเตะคนสำคัญโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ทีมสูญเสียเอเดนอาซาไป ถึงแม้วิลเลียนอาจจะไม่ได้ถูกมองว่ายิ่งใหญ่ขนาดเป็นตำนานของสโมสรเฉกเช่นอาซา แต่วิลเลียนก็ถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่แฟนๆเชลซีรุ่นใหม่จะจำชื่อเขาได้เป็นอย่างดี เข้าสู่ช่วงปี 2020 หลังจากที่วิลเลียนได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาและย้ายไปร่วมกับคู่แข่งร่วมเมืองอย่างอาร์เซนอลความหวังใหม่สำหรับผู้สืบทอดเบอร์ 10 นั้นได้เริ่มขึ้นเมื่อผู้รับช่วงต่อ คือหนึ่งในนักเตะที่ช่วยเชลซีผ่านวิกฤตถูกแบนตลาดนักเตะมาได้ แถมโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เขาคนนั้นคือกัปตันอเมริกาคริสเตียนพูลิซิช เดิมทีพูลิซิชใส่เสื้อเบอร์ 22 ให้กับเชลซีตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในปี 2019 ก่อนที่จะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทำประตูและแอสซิสต์ได้ถึง 2 หลักและได้สัญญาถาวรพร้อมกับเบอร์ 10 ในปี 2020 ฟอร์มของพูลิซิชโดดเด่นขนาดที่ถูกเปรียบเทียบว่าเขานี่แหละจะเป็นเอเดนอาซาคนใหม่ แต่หลังจากที่เจ้าตัวได้เบอร์ 10 ปัญหาอาการบาดเจ็บกลับมารุมเร้าตัวปีกทีมชาติสหรัฐรายนี้ในทันทีทำให้ฟอร์มการเล่นไม่สม่ำเสมอ และถึงแม้จะเป็นส่วนในการคว้าแชมป์ UCL กับทีมได้ในปี 2021 แต่เจ้าตัวก็ไม่ใช่กำลังหลักของทีมอีกต่อไป กราฟของพูลิซิชหล่นลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายเจ้าตัวตัดสินใจย้ายออกจากเชลซีซบปีศาจแดงดำ AC มิลานในปี 2024 ฤดูกาล 2024-2025 ได้เริ่มต้นขึ้น ด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่งของเชลซี เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครั้งแรกในยุคของเจ้าของใหม่ ซึ่งเบอร์ 10 นั้นตกไปอยู่กับผู้เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายที่เรียกได้ว่า ถ้าพูดถึงแค่เรื่องของพรสวรรค์คงมีท้องฟ้าเท่านั้นที่เป็นขีดจำกัด มิคาโล มูดริกคือผู้สืบสานตำนานเบอร์ 10 ท่ามกลางความหวังว่าพัฒนาการของเจ้าตัวจะต่อเนื่องจากฤดูกาลที่ผ่านมา แต่สำหรับมูดริกแล้วมันเปรียบเสมือนเรื่องราวจบลงตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำ เพราะนอกเหนือจากที่เจ้าตัวจะไม่เป็นตัวเลือกแรกๆภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนปัจจุบันอย่างเอนโซ มาเรสกา เขายังถูก FA ตรวจพบสารกระตุ้นในปัสสาวะในช่วงเดือนธันวาคมปี 2024 ทำให้มิคาโล มูดริกถูกสั่งห้ามยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลจนกว่าจะมีการตัดสินจากศาลกีฬาโลก ซึ่งจนถึงปัจจุบันแล้วมูดริกก็ไม่ได้มีวี่แววว่าจะกลับมาลงเล่นให้กับเชลซีในเร็วๆนี้ สุดท้ายแล้วจึงเป็นที่มาของเบอร์ 10 คนปัจจุบันที่ทางเรามองว่าไม่มีใครจะเหมาะไปกว่าเขาคนนี้อีกแล้วอย่างโคล พาลเมอร์ และเราก็ต้องตามดูกันต่อว่าโคล พาลเมอร์จะวาดตำนานเบอร์ 10 ในแบบของเขาลงบนผืนผ้าที่ชื่อว่าสแตมฟอร์ดบริดจ์ให้แฟนเชลซีจดจำได้มากน้อยขนาดไหน และนี่คือเรื่องราวของนักเตะเบอร์ 10 ยุคใหม่ของเชลซี หากเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฟุตบอลเหนือชั้นในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ